แล้วก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องการเลือกตั้งกันบ้างนะครับ คืนนี้เลือกตั้งแล้วเราจะมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เราคาดหวังว่าน่าจะเห็นภาพการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ต่างๆ ผลกระทบจากการเลือกตั้งเป็นยังไงนะครับ ก็เตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอมันเกิดขึ้นจริงเราจะได้ปรับกลยุทธ์ปรับพอร์ตกันทันนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคะแนนทุกอย่างนะครับมันก็ชี้ไปที่คุณทรัมป์ที่มีโอกาสชนะมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ถ้าดูโอกาสที่มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก 40% นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยที่คุณทรัมป์น่าจะชนะแบบ sweep ด้วยนะครับ sweep ก็คือได้ทั้งสภาบนสภาล่าง ซึ่งจะทำให้นโยบายที่เขาโฆษณาไว้เนี่ยสามารถทำได้นะครับ เพราะว่า มีอำนาจในการที่จะโหวตผ่านตัวกฎหมายจริงๆนะครับ
อืม อันนี้น่าสนใจเรื่อง sweep นี่แหละเพราะว่าไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่ากวาดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
ครับ ซึ่งมาดูเราก็จะมีธีมการลงทุนมาดูประเด็นกันนะครับว่านโยบายของเขาแต่ละอันถ้าคุณทรัมป์มาแบบ sweep เนี่ย
อืม
จะมีผลกระทบอะไรบ้างกับหุ้นตัวไหนนะครับมาดูอย่างแรกนะครับเรื่องนโยบายภาษีนะครับเขาก็บอกว่าจะขึ้นภาษีทั่วโลกเลย 10% หมดนะครับผมถ้าขึ้นตรงนี้จริงเนี่ยแน่นอนความสามารถในการแข่งขันของบริษัทส่งออกของเราเนี่ยก็ต้องลดลง
อืมใช่ อืม
นะครับผมหุ้นที่กระทบเต็มๆเนี่ยก็จะเป็นอย่าง หุ้นส่งออกที่มี US exposure พวกนี้คือเป็นตัวที่ส่งออกไปที่
อืม
US เลยนะครับผมเยอะๆเนี่ยเรียงลำดับให้ด้วยนะครับอันดับแรกจะเป็น AAI นะครับเราก็มีส่งอาหารสัตว์ไปให้เขาเยอะเหมือนกันนะครับมี
อืม
ITC TU Delta HANA KCE แล้วก็ SVI นะครับเรียกว่ากลุ่มอาหารสัตว์ส่งออกเนี่ยหรือพวกทูน่ากระป๋องแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมี exposure ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น negative ในเชิงตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ยแนวโน้มมีอันนึงที่เป็น positive ชดเชยกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับก็คือเรื่องของดอลลาร์น่าจะแข็งนะเพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยก็ดึงเรื่องของ
อืม
FDI เข้าประเทศนะครับนโยบายเขาเนี่ยพยายามจะดึงเม็ดเงิน กลับมาลงทุนในสหรัฐมากที่สุดนะครับรวมถึงตัวของนโยบายเขาเนี่ยน่าจะผลักดันให้เงินเฟ้อค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภาษีเนี่ยมันก็มีแนวโน้มเป็น upward pressure กับเงินเฟ้อให้สูงเนี่ยพอเงินเฟ้อสูงมันก็มักจะตามมาด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ
ใช่
อันนี้มันจะทำให้ดอลลาร์แข็งทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ประเมินกันทุกคนแล้วแหละว่าดอลลาร์น่าจะแข็งถ้าเกิดคุณทรัมป์ sweep เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ส่งออกเนี่ยมันจะได้ขาชดเชย
อืมใช่
เงินบาทที่จะช่วยอ่อนมาแต่ว่าบาทมันคงไม่อ่อนทันทีปีเดียว 10% มาชดเชยตัวการขึ้นภาษีหรอกการขึ้นภาษีคุณทรัมป์น่าจะทำได้เร็วกว่าเงี้ยขึ้นมาปุ๊บ
อืม
10% อันนี้ผลกระทบมันเจอแต่ว่าบาทเนี่ยน่าจะทยอยอ่อนอ่อนอ่อนไปนะครับแต่ที่สุดแล้วแนวโน้มบาทกับดอลลาร์เนี่ยมันต้องอ่อนนะครับเพราะว่ายังไงตัวดอกเบี้ยนโยบายเราก็ต่ำกว่านะครับเงินเฟ้อก็ไม่ได้ต่ำกว่าเขามากนะครับซึ่งเดี๋ยวเราดูภาพกันอีกทีนึงว่าเทียบคุณทรัมป์ sweep กับถ้าเป็นคุณแฮร์ริสเหมือนเดิมเนี่ย path ของเงินบาทจะเป็นยังไงนะครับ
อือฮึ
ส่วนถ้าเกิดดอลลาร์แข็งเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีกับคนที่ต้องนำเข้าเท่าไหร่เพราะบาทอ่อนนะครับผมโดยเฉพาะอย่างเช่นตัว
อืม
GPSC กับ B.Grimm เนี่ยซึ่ง2คนนี้ก็ต้องนำเข้า LPG นะLNG นะครับก๊าซเข้ามาผลิตไฟฟ้านะครับ
ใช่ตัวก๊าซ
รวมถึงส่วนใหญ่หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีหนี้สกุลดอลลาร์เยอะด้วยนะครับก็
อืม
จะเป็นเชิงของ unrealized gain unrealized loss นะครับคือ
อือฮึ
ไม่ได้ขาดทุนจริงๆในเชิงของ cash flow หรอกแต่ว่าในทางของบัญชีเนี่ย ถ้าเกิดเงินมันอ่อนเนี่ยหนี้มันจะดูใหญ่มากขึ้นนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับ
อืมใช่
sentiment ตัวอย่าง GPSC กับ B.Grimm นะครับ เรื่องของการย้ายฐานการผลิตเนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นเทรนด์ที่เราเห็นอยู่แล้วด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคุณแฮร์ริสหรือคุณทรัมป์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณทรัมป์เนี่ยผมว่าธีม
อืม
relocation มันก็จะ ดู เข้มข้นมากขึ้นแต่ ที กลุ่มนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่นะพี่มนต์
ใช่โดยเฉพาะการที่ทรัมป์เขาก็ค่อนข้างประกาศชัดเจนแหละว่าเขาจะขึ้นภาษีจีนไปถึง 60%เลยเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีเรื่องของการย้ายฐานการผลิตเนี่ยเราก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้บ้างแต่ว่าพวกนี้ก็จะเป็นต้องยอมรับว่าใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็น sentiment ในเชิงบวกที่เข้ามาได้ว่าก็จะมีการย้ายกำลังการผลิตเข้ามาไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าที่หลายคนก็อาจจะเตรียมตัวทำให้ FDI โดยเฉพาะ BLI ที่เขาประกาศมาเนี่ยมัน ปีนี้พุ่งขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นการเตรียมการไว้ก่อนในส่วนนี้นะครับ
ครับก็ตรงนี้เนี่ยก็หุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์ต่อเนื่องก็คงเป็นอมตะกับวานะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะชอบอมตะมากกว่านะครับเนื่องด้วย
อืม ครับ
backlog ที่เยอะกว่าด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนโยบายเกี่ยวกับพลังงานนะครับถ้าเกิดใครตามคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ pro fossil fuel อยู่แล้วนะครับพวกพลังงานฟอสซิลนะครับซึ่งแน่นอนก็น่าจะตามมาด้วยการลดพวกข้อกฎหมายนะครับหรือ
อืมใช่
deregulation ในกลุ่ม oil and gas นะครับถ้าเข้ามาตรงนี้สิ่งที่จะเห็นก็คือ
อือฮึ
เทรนด์ของ decarbonization เนี่ยมันน่าจะชะลอลงนะครับคือทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีประชุม COP นะมีบอกว่าต้องเป็นเรียกว่า net zero path ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เป็นรถ EV ช่วยลดการใช้
ใช่
ผลิตลดการสร้างตัวคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์มาเนี่ยนโยบายไอ้พวกเทรนด์ของ decarbonization เนี่ยมันน่าจะลดลงนะครับพวกการขายรถ
อืม
EV เนี่ยผมว่าก็น่าจะลดลงด้วยนะครับแล้วก็คุณทรัมป์เองเนี่ย
อืม
หนึ่งก็คือเขาน่าจะสนับสนุนการผลิต ในประเทศสหรัฐนะผลิตน้ำมันซึ่งตัวนี้ deregulation ตัวนี้น่าจะทำให้การผลิตน้ำมันในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงมองเป็นบวกกับสผ.จริงๆผมมองอย่างนี้ครับว่าถึงคือปกติถ้าเกิด supply มันมากขึ้นมันกดราคาน้ำมันใช่ไหมทำไมถึงมองเป็นบวกคือผมมองว่าต่อให้คุณทรัมป์เนี่ยเขาเอาตัวกฎหมายออกไปให้คนผลิตได้มากขึ้นเนี่ยแต่ว่า
อืม
ถึงแม้เขาจะแก้กฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะมาผลิตตามเขา
อา
สิ่งสำคัญก็คือในสหรัฐเนี่ยต้นทุนเขาไม่เหมือนฝั่งตะวันออกกลางนะครับที่มันต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของการผลิต
อืมใช่
supply ของสหรัฐที่จะผลิตน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ sensitive กับตัวกฎหมาย ไม่ได้ sensitive กับ regulation แต่ sensitive กับต้นทุนมากกว่านะครับเป็นต้นทุน
อืม
sensitive เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ตัวต้นทุนของการผลิตน้ำมันอเมริกาเนี่ยมันแบบ 60-70 เหรียญนะครับมันไม่เหมือนช่วงสมัยคุณทรัมป์สมัยแรกปี 2016 ช่วงนั้นเนี่ยมันก็ต้นทุนต่ำกว่านี้นะครับแค่ประมาณสัก
ใช่ 3-40ได้
ก็จะต่ำกว่านี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เขา
อืม
deregulation ยังไงเนี่ยเราก็มองว่า supply มันอาจจะไม่ได้เพิ่มเข้ามามาก
อืม
แต่จุดที่จะเป็นบวกเนี่ยก็คือ เขาสนับสนุนเรื่องการใช้น้ำมันแน่ๆอย่างน้อยถ้าเขาพูดว่าจะผลิตน้ำมันเยอะเนี่ยหรือ
อืม
oil and gas ต่างๆก็ต้องหาคนมาใช้ด้วยหา demand มาด้วยนะครับไม่งั้นราคามันก็จะแย่เกินไปผลิตมาแล้วผลิตได้ราคาถูกขาดทุนก็ไม่โอเค
ใช่
ก็น่าจะสนับสนุนการใช้พลังงานฟอสซิลอันนี้ก็จะเป็นขา demand ที่มองว่าจะบวกเข้ามานะครับ
อาจจะเพิ่มกำแพงภาษี EV เพิ่มก็ได้เพราะว่าก็ประมาณว่าอยากกระตุ้นการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น
ใช่ครับช่วงที่ผ่านมาก็จะเรียกว่ามีลดภาษีมีอะไรต่างๆที่ช่วย EV ค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืม
Carbon Tax อย่างเงี้ย
อา
นะครับก็ช่วยเรื่องอุตสาหกรรม EV ตรงเนี้ยอาจจะเห็น trend ตรงเนี้ยหายไปเลยนะครับก็ การใช้น้ำมันมันก็จะกลับมานะครับถัดมาก็เรื่องของการสนับสนุนอิสราเอลนะครับคุณทรัมป์เนี่ยเรียกว่าเป็น
อืม
strong supporter ของอิสราเอลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อิหร่านเนี่ย under คุณรัฐบาลกลุ่มคุณไบเดนนะครับก็ต้องบอกว่าปิดตาข้างหนึ่งปล่อยให้ผลิตนะครับแต่ว่าถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ยผมว่าการกลับไปคว่ำบาตรแบบแรงๆเนี่ยน่าจะกลับมานะครับทุกวันนี้อิหร่านเนี่ยโดนคว่ำบาตรอยู่นะแต่ผลิตน้ำมันเนี่ยเกือบ4ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับเยอะมากนะครับถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ยผมว่าตรงนี้จะหายไปแล้วมันจะดีด้วยเพราะว่าตอนนี้เรากังวลนะครับOPEC
อืม อืม อืม
เนี่ยเหมือนโดนเอาราคาน้ำมันเนี่ยเป็นตัวประกันนะครับอย่างล่าสุดก็เลื่อนไปแล้วใช่ไหมพี่มนต์ไม่กล้าเพิ่มกำลังการผลิตแต่ถ้าเกิดคุณทรัมป์มาคว่ำบาตรอิสราเอลให้
อืม ใช่ อืม
อิหร่านให้นะครับแปลว่าก็สามารถคุยให้
ใช่
OPEC เพิ่มกำลังการผลิตได้ทีเนี้ยไอ้ข่าว OPEC เพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นข่าวที่ลบกับราคาน้ำมันขนาดนั้นละเพราะว่าเขาไปคว่ำบาตรอิหร่านให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ย
อืม
ค่อนข้างช่วยได้เยอะเลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเดี๋ยว OPEC จะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วราคาน้ำมันจะร่วงนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ย under คุณทรัมป์เนี่ยผมว่า ราคาเป็นบวกกับน้ำมันนะ
ใช่
ถือว่าเป็นบวกกับราคาน้ำมันแล้วก็ตัวที่น่าจะเด่นก็สผ.อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าต้นทุนของการผลิตในอเมริกามันเริ่มสูงขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีก็คือต้องผลักราคาให้มันขึ้นเพื่อจะสามารถผลิตในประเทศได้นี่ก็น่าจะเป็นประเด็นที่มองไปยาวๆว่าคุณทรัมป์น่าจะเป็นลักษณะของวางแผนน่าจะเป็นประมาณนี้ซึ่งจะช่วยทำให้ราคาน้ำมันมันไปต่อนะครับนี่ก็เลยปตท.สผ.ก็เลยจะได้ประโยชน์ในเชิงนี้นี่แหละ
ครับ ก็มาดูหุ้นที่มีสัดส่วนรายได้ส่งออกไปสหรัฐนะครับ ก็เรียงอันนี้ AI นี่ก็เยอะสุดเลยครับ
อืม
65% นะครับ ITC ประมาณ 50% นะครับ TU 40% ก็เรียกว่าก๊วนกลุ่มส่งออกอาหารนี้ก็3ตัวนี้ต้นๆเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นก๊วนที่เป็นหุ้นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับก็จะเป็นตัวอย่าง
อืม ครับ
Delta Hana KCE SVI นะครับแล้วก็จะมี Chao ด้วยนะครับประมาณ 12% CPF มีส่งไปบ้างนะครับ 5% แล้วก็ Sappe ก็จะมีด้วยประมาณ 5% ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็น negative sentiment แล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่ง AI เนี่ยเมื่อวานโดนทำโทษมาช็อตหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติคุณทรัมป์ได้ sweep จริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะมีความกังวล
อืม
เรื่องเป็นเอฟเฟกต์ของผลการเลือกตั้งที่สะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นได้อีกช็อตหนึ่งนะครับก็อาจจะเห็นย่อไปได้อีกนะครับเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานที่ลงเนี่ยน่าจะผิดหวังในภาพของ preview ที่ตลาดทำเนี่ยมันลดลง Q on Q
ใช่
นะครับแต่ว่า year on year จริงๆยังดีนะแล้วเราอัปเกรด target price ขึ้นไปด้วยซ้ำเป็น 8.5
เพราะจริงๆแต่ถ้าเทียบเป็นกำไรนี่ถือว่าขึ้นมาเป็นใกล้ new high เลยแหละก็อะไรก็ ตลาดจะมองสั้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังๆก็จะหลายๆตัวก็จะเห็นแบบนี้แหละเทรนด์ที่ว่า
ครับ
Q on Q ไม่ดีปุ๊บเนี่ยตลาดก็ขอประมาณว่าไปก่อนแล้วกัน <chuckles> ก็
อืม
รอให้มันกลับมาแล้วค่อยเล่นกันใหม่อะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าวงจร cycle ของทุกบริษัทมันก็จะต้องมีบวกแต่ละไตรมาสมันก็คงจะแบบให้มันโตทุกไตรมาสไปเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะอันนี้ต้องยอมรับก็ลงทุนยังไงก็เป็นระยะยาวก็น่าจะ
ครับ
safe หน่อยนะครับนี่ก็ยังไงเรามองนี่คือ
ครับ
AI นี่ภาพรวมๆของ Fundamental ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
อืม
ก็กำไรก็ยังเติบโตได้ดีถ้าเทียบเป็นปีต่อปีเนี่ยจะเห็นภาพของการเติบโตต่อเนื่องด้วยแล้วส่งออกอาหารสัตว์ก็ยังดีอยู่นะถึงแม้ว่าตัวเลขอาจจะ drop ลงบ้างในบางเดือนนะครับที่ส่งออกเป็นรวมๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังเป็น sector ที่เติบโตได้20กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีไม่กี่ sector เท่านั้นเองที่เป็นขนาดนี้นะครับแล้วก็ถือว่ายังเป็น sector ที่ไปได้ต่อแน่นอนนะครับก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายราคาภาพรวมๆจริงๆเราทำ ปีเมื่อวานที่ preview ไปคือเราทำกำไรน้อยไปด้วยซ้ำต้องปรับขึ้นนะครับก็ target ใหม่ก็ 8.5 นะครับงั้นจริงๆมันลงมานี่ก็เป็นโอกาสที่เริ่มสะสมได้นะครับเพราะว่าเราว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยส่วนเรื่องของภาษีของทรัมป์ที่จะขึ้น 10% อะไรเงี้ยก็ ค่าเงินบาทก็ชดเชยได้ส่วนหนึ่งแล้วนะเนี่ยเอฟเฟกต์จริงๆเราเชื่อว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ
ครับ แต่เบื้องต้นในเชิงของกลยุทธ์แล้วกันผมว่าถ้าเกิดผลออกไปคุณทรัมป์ sweep เนี่ยก็อาจจะเห็นย่อแรงๆได้ทีหนึ่งจาก
อืม
list หุ้นที่ผมบอกไปที่มีส่งออกไปสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนยาวๆยังดีเนี่ย
อืม
ย่อมาแรงไปหาจังหวะเก็บได้อันนี้ในเชิงกลยุทธ์นะครับ
ใช่ ครับ
ถัดมาเนี่ยแนวโน้มของดอกเบี้ยสหรัฐนะครับน่าจะสูงกว่าเราไปอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าดูเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองจะเป็นดอกเบี้ยนโยบายของไทยนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นค่าเงินบาทมันอ่อนเนี่ยก็เพราะว่าตัวดอกเบี้ยสหรัฐมันสูงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเห็นอ่อนจาก30เนี่ยไป3มีอ่อนไป37เลยนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตาม
อืม
fundamental แหละนะครับโดยปกติเนี่ยประเทศ ดอกเบี้ยสูงกว่าเม็ดเงินก็ต้องไหลไปหาตรงนั้นเพื่อหา yield หาผลตอบแทนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ย
อืม ใช่
ยังไงผมว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าเราไปอีกสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นสบายใจในเชิงที่ว่าค่าเงินบาทระยะยาวเนี่ยน่าจะอ่อนได้นะมาชดเชยเรื่องของ
อืม
ถ้าเกิดเขาจะขึ้น tariff 10% ก็ตามเนี่ยค่าเงินบาทน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับแต่ก็คงต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็มีทำเปรียบเทียบกันให้นะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นคุณทรัมป์ sweep เนี่ยจะเป็นเส้นสีส้มเนี่ย path ของค่าเงินบาทเนี่ยมันก็จะอ่อนเร็วกว่าเป็นของคุณแฮร์ริสค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ถึงปี 2029 เนี่ยก็จะอ่อนไปประมาณสัก 38 โดยพื้นฐานของมันนะครับผมแล้วก็คุณแฮร์ริสจริงๆก็อ่อนเหมือนกันนะทั้ง2คนเพราะว่าต่อให้คุณแฮร์ริสมาเนี่ยยังไงดอกเบี้ยนโยบายผมว่าก็น่าจะสูงกว่าเราอยู่แล้วนะครับรวมถึงเงินเฟ้อด้วยหลักๆก็เพราะว่าของเราเนี่ยดอก
อืม
GDP เราไม่ได้โตเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้สูงนะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าแนวโน้ม
อืม
ค่าเงินบาทที่อ่อนตรงนี้จะช่วย offset ผลกระทบถ้าคุณทรัมป์ขึ้นมาก็ตามนะครับ ส่วนถัดมาก็มีอีกนะครับผมเรื่องของ Bond Yield ที่ น่าจะสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะ Bond Yield ระยะยาวนะครับซึ่งเราเห็นแล้วแหละ
อืม
เฟดลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า Bond Yield 10 ปีขึ้นเอาขึ้นเอาสวนทางกันเลยนะครับก็แน่นอนครับว่านโยบายของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเงินเฟ้อค่อนข้างสูงสำหรับคุณทรัมป์นะครับอันนี้ก็ทำให้
ใช่ อือฮึ
Bond Yield เนี่ยมันปรับสูงขึ้นซึ่ง Bond Yield เนี่ยมันจะกดดัน sentiment การลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอันนึงที่ตลาดเขาดูก็คือเรื่อง earning yield gap
อืม
นะครับคือถ้า earning yield gap เนี่ยมันน้อยเนี่ยหรือติดลบเนี่ยก็คือ สู้ไปซื้อ เรียกว่า government bond เลยดีกว่าไม่ต้องมาลงทุนในหุ้นให้มันเสี่ยง
อืม เพราะว่าใช่เพราะว่า Government Bond คือได้ return ตรงนั้นแน่ๆนะครับถ้าถือครบกำหนดแล้วก็ หุ้นมันก็จะมีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่ามันก็ต้องมีสัดส่วนชดเชยความเสี่ยงตรงนี้นะครับก็คือตัว earning yield gap นี่แหละซึ่งที่ผ่านมามันก็แคบลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้บอนด์ยิ่งขึ้นเนี่ยตอนนี้มันยิ่งหายไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ รวมถึงก็หุ้นโรงไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องแข่งกับตัวของ risk free rate นะครับเพราะว่ากระแสเงินสดของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิด พวก government bond ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีความแบบ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยนะครับก็กลุ่ม utility อย่างเช่น Gulf EGCO GPSC LA อะไรพวกนี้ก็มองเป็น negative แล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณทรัมป์
อืม
sweep เข้ามาเพราะว่าปกติพวกนี้จะชอบเวลาดอกเบี้ยต่ำๆเพราะว่ามันจะเกิดอาการเรียกว่า
อืม
yield seeking ก็คือ ดอกเบี้ยเนี่ยฝากธนาคารไปซื้อพันธบัตรมันได้นิดเดียว
อืม
ก็ yield seeking ไปหาหุ้นที่มันให้ yield ได้สูง
ใช่
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดดอกเบี้ยของพวกพันธบัตรหรือว่าพวกนี้มันสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกับพวกกลุ่ม utility พลังงานเท่าไหร่นะครับถัดมาก็กลุ่ม finance โดย sentiment นะพี่มนต์ก็ปกติเราก็มีดูอยู่แล้ว
อืม
ก็เวลา bond yield สหรัฐขึ้นเห็นหุ้น finance ชอบลงนะครับเวลาลงก็ขึ้นอันนี้ก็เป็น
ใช่
sentiment แล้วกันสำหรับกลุ่ม finance ก็อาจจะมีกระทบในเชิง sentiment มาสู่ตัวอย่างเช่นสวัสดิ์ AEON MTC ติดล้ออะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ REIT ก็เป็นไอเดียเดียวกันกับกลุ่ม utility นั่นแหละนะครับกลุ่มนี้ก็มีความ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันก็ อย่างเช่นตัว WAREIT นะครับตัว DIF ตัว 3BBIF พวกนี้นะครับแต่ว่าในเชิง sentiment เนี่ยตลาดก็ชอบเทรดในมุมที่ว่าเวลา bond yield ขึ้นนะครับ เขาไปมองว่าTLI กับ BOA เนี่ยจะลงทุนได้ ตัวของ
Return ที่ดีขึ้นใช่
ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับผมก็อันนี้ในเชิง sentiment แล้วกันนะครับ fundamental มีผลหรือเปล่าอันนี้ไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกนโยบายหนึ่งนะครับก็คือเขาเนี่ยค่อนข้างจะ American First นะครับนโยบายเนี่ยผมว่ามันน่าจะดึงเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้าไปในตลาดทุนของเขาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราเห็น flow ที่หุ้นไทยเราขึ้นจาก 1,300 ไป 1,400 กว่าๆเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งเป็น Fund Flow ที่ไหลเข้ามา Emerging Market เพราะดอลลาร์จังหวะนั้นมันอ่อนค่อนข้างเร็วนะครับ
ใช่ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์ sweep เข้ามาเนี่ย ผมว่าก็อาจจะเจอ U-turn ได้เหมือนกันนะครับเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะไหลกลับเข้าไปสหรัฐบางส่วนนะครับจากนโยบายอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะ
อืม
pro growth แล้วก็ American First นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปดูมาให้แล้วว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่มันหนึ่งก็คือแบบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับได้รับ
อืม
flow ตลาดมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ NVDR โดน net buy มาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมาจาก ตั้งแต่วันที่16นะครับที่ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่หุ้นขึ้นแรงๆเลยนะครับก็จะมีตัวอย่าง
อืม
Delta Gulf Advance Intouch KTB KBank แล้วก็ BH นะครับพวกนี้จะเป็นหุ้นที่ได้ flow ในช่วง2เดือนที่ผ่านมานะครับก็ถ้าเป็นคุณทรัมป์ sweep ก็ negative
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณแฮร์ริสจริงๆอันนี้เป็นบวกนะ
อืม
เพราะอย่างที่บอกเรามองว่าถ้าคุณแฮร์ริสมาเนี่ยก็ มันจะเป็นบวกกับเม็ดเงินไหลเข้าตลาด emerging มากกว่า
ใช่
นะครับเพราะนั้นก็มองตรงกันข้ามอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมานะครับถ้าทรัมป์ sweep ก็ negative คุณแฮร์ริสก็กลายเป็น positive เลยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอีกธีมหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบขึ้นมาเนี่ยคือเป็นธีมที่ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งจะเลือกใครมาก็เรื่องของเขานะครับ
อืม <chuckles>
เราอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะครับมันจะมีชื่อพวกกลยุทธ์แบบนี้เขาเรียก all weather ก็คืออยู่ได้ทุกสภาวะอากาศนะครับผมว่าผมก็ลองเลือกมาให้ที่กลุ่มนี้ผมว่าน่าเก็บถือยาวแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลไอ้ความผันผวนจากการเลือกตั้งเท่าไหร่นะครับตัวแรกที่ผมชอบเนี่ยคือตัว
อืม ใช่
Advance นะครับยอมรับแหละมันอาจจะมี negative sentiment จากflow ได้บ้างนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาได้รับ
อืม
inflow เข้ามาถ้าคุณทรัมป์มาอาจจะ outflow เนี่ยแต่ผมว่า มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมว่าตลาดจะดูที่ fundamental ของเขาดูที่ตัวธุรกิจของเขาอย่าลืมว่าจริงๆมัน defensive แล้วก็เป็นธุรกิจที่ domestic นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมันน่าจะทนได้ทุกสภาวะอากาศนะครับตลาดหุ้นจะเป็นยังไงก็น่าจะ outperform ได้นะครับถัดมาก็ CPALL อันนี้ก็ domestic play เหมือนกันนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับสหรัฐมากขนาดนั้น
อืม
AOT ก็ท่องเที่ยวเราผมว่าก็น่าจะฟื้นตามคาดแหละนะครับปีนี้ก็คาด36ล้านปีหน้า39ล้านตามที่คลังเขามองไว้นะครับอมตะเนี่ยจริงๆใครมาผมว่าก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดีนะครับคุณแฮร์ริสมาก็ยังได้ประโยชน์อยู่เทรนด์ตรงนี้เรื่อง
อืม อืม
relocation เม็ดเงินลงทุนของพวกบริษัท AI Data Center ก็ยังเห็นเทรนด์การไหลเข้ามาชัดเจนเพียงแค่ว่าถ้าคุณทรัมป์เข้ามา
อืม ใช่
relocation ธีมนี้มันอาจจะดูเด่นเข้มข้นขึ้นมาเท่านั้นเองก็คือดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าใครจะมา BDMS นะครับ อันนี้เรื่องของHealthcare เนี่ยผมว่าก็ยังดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
อืม แล้วก็เป็นตะวันออกกลางด้วยก็ไม่เกี่ยวกับอเมริกาเท่าไร
ครับ SCB นะครับก็ผมว่าปันผลดีนะครับ
อืม
แล้วก็มี SISB อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเลยกับอเมริกานะครับก็เน้นดูเรื่องของ
อืม
ความสามารถในการ ดูแลนักเรียนเลยนะครับโปรแกรมจัดต่างๆอะไรซึ่งเราก็เห็นตัวเลขจำนวนนักเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับICHI
อืม
นะครับอันนี้ก็ Domestic เหมือนกันไม่ได้มีส่งออกเยอะนะครับเป็นกลุ่มเครื่องดื่มแล้วก็ปันผลดีด้วย7 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เลยผมว่าเลือกพวกเนี้ยที่น่าจะ
ใช่ อืม
outperform ตลาดได้แล้วก็ไม่ต้องไปเก็งทิศทางว่าสรุปแล้วใครจะมาใครไม่มาใครดีไม่ดีถ้าไม่อยากปวดหัวเนี่ยดูเป็นกลุ่ม all weather ตรงนี้ที่ผมเลือกมาให้นะครับ
อืม ครับ
ส่วน Bond Yield สหรัฐนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยตัว10ปีคือที่เป็นกราฟเส้นนะครับจะเห็นว่ามันฉีกกับตัว Bond Yield 1ปีนะครับ1ปีมันก็จะมีความ correlate กับตัวดอกเบี้ยนโยบายมากกว่าซึ่งมันก็สะท้อนแหละว่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราจะเห็นดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยที่ฉีกสวนทางกับดอกเบี้ยระยะสั้นเลยนะครับซึ่งก็จะกดดัน sentiment ของตลาดทุนเนี่ยแหละนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้าดู earning yield gap แต่ว่าอันนี้ พอดีผมรีบทำเลยต้องไปหาเว็บที่เขาพลอตมาให้แล้วนะฮะearning yield gap จริงๆปกติจะดูกับ bond yield 10 ปีนะแต่ผมว่าดูกับ
อืม
2 ปีก็ไม่ต่างกันมาก จริงๆ ถ้าเอา 10 ปีเนี่ยติดลบมากกว่านี้อีก
อืม
สองแค่เอาแบบตัว earning yield ของ S&P 500 นะครับมาลบกับตัว bond yield 2 ปีเนี่ยตอนนี้ earning yield ติดลบ 0.77% แล้วนะครับก็
อืม
คือความหมายก็คือซื้อบอนด์2ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับหุ้นนะครับซึ่งตอนที่มันติดลบเนี่ยให้ระวังนิดหนึ่งนะครับมี ช่วง หลัง Subprime นะครับผม ก่อนที่มันจะเกิดร่วงแรงๆเนี่ยก็มีจังหวะติดลบด้วยช่วงหนึ่งนะครับผมก็
อืม
ระวังแล้วกัน <laughs> หุ้นจะปรับฐานนะครับ
ใช่ ก็จริงๆ S&P 500นี่ถ้าคุยกับคุณก้องเขาก็ใช้คำว่ามันแบบ peak peak แล้ว peak อีก peak แล้ว peak อีกคือความเสี่ยงมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็กังวลเรื่องของ correction นี่แหละอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นอเมริกานะครับ
ครับส่วนนี้จะเป็นภาพที่ผมบอกว่าตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะถ้าคุณทรัมป์มาเนี่ยแล้วเป็นเม็ดเงินไหลกลับเข้าตลาดทุนของอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็พวกที่ไหลเข้ามาเยอะเนี่ย ก็อาจจะมีแรงย้อนกลับนะครับผมตัวที่ขึ้นมากที่สุดเลยเนี่ยเซ็ตขึ้นมาประมาณสัก150กว่าจุดนะครับตั้งแต่วันที่16สิงหาจนถึงวันที่1พฤศจิกายนเนี่ย
ใช่ อืม
ตัวที่ดันตลาดมากสุด 29% เลยนะฮะคือตัวเดลต้านะครับตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับดันตลาดมา
อืม
29% Gulf ก็รองลงมานะครับที่ขึ้นมาเยอะ
อืม
Advance ก็ด้วยแต่ก็ลดหลั่นลงมาแล้วคือมันกระจุกอยู่แค่2ตัวคือ เดลต้ากับ Gulf นะครับที่เหลือก็จะอยู่ระดับใกล้เคียงกันแล้วก็คือ Advance AOT CPALL True Intouch แล้วก็ CPAXT นะครับซึ่งหุ้นพวกนี้ก็เป็นหุ้น Blue Chip นั่นแหละนะครับ
อืม 3ตัวแรกก็ไปเกือบ 50% ของที่ขึ้นมาแล้ว
ครับ ส่วนตัวที่ ฉุดตลาดในช่วงที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทรัมป์มาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไหลออกเท่าไหร่ เพราะมันไหลออกไปหมดแล้วนะครับผมก็ตัวอย่างสผ.นะครับก็ลงเป็นตัวฉุดตลาดไปประมาณ
อืม อืม
5% นะครับBTS PSG Top VGI พวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ตัว NVDR Net Buy นี้ก็เป็น สะท้อนเหมือนกันว่า flow ที่เข้ามาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัวไหนนะครับตัวนี้ก็ให้ระมัดระวัง
อืม ครับ
ซึ่งจริงผมก็ list ไปในตารางเมื่อกี้แล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้
อืม
แต่ก็คือเนี่ยเราจะเห็น flow ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเข้าแบงก์ตัว KTB ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะครับ ตัว KBank ด้วยเหมือนกันนะครับ Delta Gulf แล้วก็ BH นะครับ โรงพยาบาลเนี่ยปกติฝรั่งจะชอบตัว BH มากกว่า BDMS นะครับ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย 4-5 ตัวแรกเนี่ยผมว่าอาจจะต้องระมัดระวังถ้าเกิด flow ไหลกลับนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นภาพคล้ายๆเดิมก็คือไม่ต้องกลัวเท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
flow มัน
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ก็จะเป็นสผ. BDMS PTTGC IVL Home Pro พวกเนี้ย ท็อปนะครับ มันโดนขายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุณทรัมป์
อืม
sweep มาก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง flow ไหลออกเท่าไหร่นะครับ มัน under own อยู่แล้ว แล้วก็หุ้น All Weather เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราค่อนข้างชอบ ผมก็สรุปมาให้เร็วๆนะครับว่าตัวไหนขึ้นมาประมาณไหนและตัวไหนยังไม่ได้ขึ้นนะครับยกตัวอย่างเนี่ยตัวที่น่าสนใจเนี่ย
อือฮึ
BDMS ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
อืม
แล้วก็มีตัว SRSB เนี่ย year to date ยังลงไป 2% นะครับ แล้วก็ ICHI เนี่ยก็ยังติดลบเล็กน้อย ผมว่า 3 ตัวนี้ถือว่าก็ค่อนข้าง laggard SET นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเลือกธีมแบบ All Weather เนี่ยผมว่า ดู laggard ด้วยก็ 3 ตัวนี้นะครับ หรือตัวอื่นจริงผมว่าได้หมดแหละ
อืม
นะชอบหมดเลยนะครับ
แล้วทุกตัวก็ยังมี upside อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เรา buy ทั้งหมดเลยนะครับก็ยังชอบอยู่
แล้วก็เตือนนิดนึงนะครับ ราคาทองก็ปกติหลังเลือกตั้งเนี่ยมักจะปรับลงนะครับ
อืม
ผมมีทำเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ผ่านไป 3 เดือนก็ลงประมาณ 3% กว่า 6 เดือนก็ลงไป 4%
อืม
นะครับ ก็ ใครที่มีทองอยู่จริงๆที่เอามาพูดเนี่ยก็คือสัมมนาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเตือนนักลงทุนไปแล้วนะครับ
อืม
อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะโดยปกติก็คือพอเลือกตั้งเสร็จเนี่ยความไม่แน่นอนมันก็ลดลงนะครับ ความต้องการทองก็เลยน้อยลง เพราะปกติก่อนเลือกตั้งจะมีการ ต้องการที่จะซื้อทองเพื่อจะ hedge ความเสี่ยงความไม่แน่นอนอะไร ต่างๆนะครับ ก็ ระวังเรื่องทองนิดนึงนะครับ และอีกอันนึงเนี่ยที่อยากจะพูดถึงด้วยนะครับ เป็นอันที่ผมพูดในงานไปแล้ว ก็คืออยากให้รู้จักกับคำว่า correlation breakdown นะครับ คือผมว่าปีนี้หรือประมาณสัก ภายในกลางปีหน้าเนี่ย มันต้องมีวันที่ทุกอย่างพังอ่ะ
อืม
เพราะหุ้นสหรัฐนี่มันสูงมากเลย
อืม
แล้ววันที่ทุกอย่างพังเนี่ย ราคาทองจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะถืออะไรได้ดีที่สุด จริงๆ อีกอันนึงที่เอาภาพนี้มาให้ดูก็คือเมื่อวานเนี่ยมีนักลงทุนถามเข้ามาพี่มนต์ว่า ถ้าเกิดมองว่าตลาดหุ้นมันจะร่วงเนี่ย ถือสินทรัพย์อะไรดีนะครับ
อืม
ซึ่งพี่วัดก็แนะนำให้ถือเงินสด ซึ่งเห็นด้วยนะครับคือบางคนอาจจะคิดว่าเวลาเกิดทุกอย่างเนี่ย
อืม อือฮึ
ที่เวลา มันพังเนี่ย ให้ไปถือทอง เพราะว่าทองมันเป็น
ใช่ๆ
safe haven ใช่ไหมฮะ แต่ภาพนี้มันจะบอกว่า correlation breakdown เนี่ย ถ้าเกิดทุกอย่างมันพังนะ ถือทองก็พังเหมือนกันเจ๊งเหมือนกันหมดนะครับ
อืม
ภาพนี้ก็คือดูด้านซ้ายก่อนนะครับ จะเป็นค่า correlation นะครับ ตัวเส้นสีส้มก็คือ S&P พอดีผมเทียบกับ S&P เป็น benchmark นะครับ เป็น sentiment ของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
เท่ากับ 1 มันจะเป็นเส้นตรงเลยเนี่ย เพราะว่า S&P เทียบกับตัวเอง correlation เท่ากับ 1 นะครับ
อืม
เส้นสีดำนะครับ จะเป็นตัวดัชนี S&P 500 นะครับ ผมมีตีลูกศรแล้วว่าช่วงที่มันลงเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะครับ Correlation เนี่ย มันไม่ได้ช่วยเราเลย ปกติเรากระจายความเสี่ยงเพราะ correlation มันไม่เท่ากับ 1 ถูกไหม
อืม
แค่ correlation ต่ำกว่า 1 เนี่ย เราจะได้ประโยชน์จากการกระจายความเสี่ยงแล้ว เขาเลยแนะนำว่า อ่ะ ซื้อตลาดหุ้นหลาย ๆ ประเทศนะครับซื้อหุ้นหลาย
อืม
ๆ ตัวเนี่ย มันจะได้ประโยชน์จากการกระจายความเสี่ยง แต่วันที่เราต้องการมันมากที่สุดเนี่ยครับ มันดัน break down คือไม่ได้ช่วยเราเลย เพราะว่าถ้าดูนะครับ ตอนที่เส้นสีดำมันปักหัวลงเนี่ย correlation นี่มันพุ่งขึ้นหมดเลยนะ ดูจากเส้นสีเหลืองที่เป็นตลาดของหุ้นญี่ปุ่นนะครับเดิมทีเนี่ย
อืม
correlation เนี่ยติดลบ กลายเป็นขึ้นมาเป็นบวกแดนบวกเลยนะครับ
อืม
ทองด้วยเหมือนกัน ทองจะเป็นเส้นล่างสุดสี น้ำเงินเข้มนะครับ จาก correlation เนี่ยติดลบ 1 แล้วก็มักจะแกว่งอยู่โซนติดลบนะฮะ มันปรับตัวขึ้นมาเป็น 0.5 แล้วถ้าดูภาพทางด้านขวาจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ
อืม
ภาพทางด้านขวาเนี่ยก็คือตอนที่ลงเนี่ย อันนี้ภาพทางด้านขวาคือเป็นราคาสินทรัพย์ เป็นราคาดัชนีกับราคาทองเนี่ย
อืม
ตอนที่ หุ้นมันลงเนี่ย เห็นว่ามันลงหมดเลยไม่มีตัวไหนยืนเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้ก็เกิดขึ้นกับหุ้นไทยด้วยเหมือนกัน correlation breakdown นะครับ ตัวของทองก็ลงเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่า ผ่านไปแป๊บหนึ่งอ่ะ ทองมันจะ outperform
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังแล้วกัน ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันพังนะครับ ณ วันนั้นน่ะ cash is king นะครับ ถือเงินสดก่อน แล้วรออีกสักประมาณสัก ผมว่าสัก 2-3 สัปดาห์ค่อยไปซื้อทอง แล้ว โดยส่วนใหญ่มักจะ outperform
อืม
นะครับ
ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหนึ่ง
ใช่ครับ แต่คือ correlation เนี่ย คือบางคนอาจจะเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้ผิดนิดนึงว่า correlation เนี่ยมันเป็นค่าที่คงที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับตามภาพทางด้านซ้ายเขาเรียก
อืม ใช่
time varying นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นวิกฤตโควิด-19 ก็เหมือนกันเลยนะครับผม
อืม
ด้านซ้ายเนี่ยเวลาหุ้นมันร่วงลงแรงๆเนี่ยทองก็ลงตามแรงพอๆกันเลย
อืม
correlation ไม่ได้ช่วยนะครับ แต่ที่สุดแล้วก็ปรับขึ้นไป แต่ปี 2019 มันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า รอบนี้หุ้นมัน rally พร้อมกับทองนะครับ จะไม่เหมือนปี subprime ที่มันเป็นวิกฤต recession แรงๆ
อืม
ปี 2019 เนี่ยมันเข้า recession แล้วแบบ QE ไม่จำกัดก็เลยฟื้นจาก recession ได้เร็วหุ้นก็เลยขึ้นเร็วนะครับ
อืม อุ๊ย
แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะฟังย้อนหลังใน YouTube มีนะครับผมก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับงานสัมมนาก็ประมาณสัก
อืม
3-4 ชั่วโมงนะครับผมก็เข้าไปดูได้
อือฮึ รายละเอียดกราฟที่เมื่อสักครู่โชว์ก็คืออยู่ใน
ใช่ใช่ครับ
training นี้นะครับแล้วก็วันที่7นะครับก็เราจะมีสัมมนาเพราะว่าเลือกตั้ง อเมริกาก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็เลยมาเรียกว่าเราก็รีบจัดละกันก็อาจจะยังไม่รู้ผลที่แน่นอนแต่เราเชื่อว่าน่าจะเห็นทรายแล้วว่าใครจะชนะนะครับก็มาคุยกันว่าผลการเลือกตั้งจะมีผลการลงทุนยังไงก็พบกับทีมกูรูของเรานะครับก็จะเป็นจาก ESU นะครับคุณธนพัฒน์นะครับแล้วก็มีคุณธนวัฒน์นะครับคุณฟุกของเราจาก Research นะครับแล้วก็คุณเต้นะครับก็คุยเรื่องกองทุนด้วยก็มาฟังกันนะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะครับลงทะเบียนได้เลยนะครับวันที่7พฤศจิกายนที่อาคาร Tisco Tower นะครับสัมมนานี้ก็ฟรีนะครับมานั่งฟังกันว่าผลเลือกตั้งจะมีผลยังไงกับการลงทุนนะครับ